ม่วนอยู่แล้ว
จ้ะ
โอ้
ถ้าก็ไปกินละเจ้าอะ
บ่
สองผัวเมียซอยกันเฮ็ดกินพี่น้องอ้อ
คมต้นเขาบ่เขาได้
เข้าดงไปแล้วเนาะ
เออ คมไฮโซ มัก
ดงอยู่ป่ามีเพลงเสียเนาะไปดอก
ไม่รู้เทียมหน่อย เอาลาย
เราเศร้าไปแล้วไปหิวน่ะ
ยังสิไป
เมีย เมีย สังคมมีเหว โอ้ย
อยู่ดงแล้วดอก
โอ้
ยังสิไปหาก็มายังบ่ได้เดินเลย
บอกไปแล้วเราเศร้าแล้ว เราจะไปหยัง
แซ่บบ่แจ๊บรู้ฮะ ก็เข้มบ่จักเลย
เข้มก็ใส่เกลืออีก
เออบาดเจ้าเข้มบ่เกิน
คือเจ้าก็เขินกันอยู่บ่
จ้าคนบ่จักเขิน
<laughs> ว่าเกี่ยว
เขินได้
เจ้าก็เขินแต่แจงอยู่
บ่
ซื่อๆอยู่บ่เจ้าไปหลับอะไรจะเห็นอะไร
โอ้ยไปฮอดแล้วก็
ขึ้นรถติ
รถมา
ขึ้นรถก็มา
ไปคืนได้ล่ะ
บ่มี
ไปนั่งเบิ่งกันเหรอบ่
บ่มีไออาอีอีกันติ
โอ้
โอ้ย เอานรอบ7 ปี
มีแต่คอยตาม
เอาล่ะ จะผู้บ่าว
คอยตามมาเที่ยวก็
จะผู้บ่าวผู้สาวผู้ใดจังว่าบ่เขินกัน
โอ้โห กายย่ามเขินล่ะ
ลีติ
มันไม่มีเขินเลยยังว่าเป็นเขินนะ
มันสิให้อามันจะเป็นยืนเบิ่งเหรอบ่ไปสิขึ้นรถบ่
เนาะ นั่นกว่า
ไปแล้วไปขึ้นรถจังซี่ดอกว่ามาสิบ่
บ่แล้วไปกับมันก็ย่างมาแล้วแหละ
ฮันละรุ่น
ไว้สิไปว่า
ฮันละรุ่นนะจ้ะสิมาสิเพิ่นสิเฮ็ดอะไรกันเนาะสิแนมกันอยู่บ่เนาะสิเป็นจั่งใดเนาะ
ตัวแน่ได้จะขึ้นรถน้ำเดียวล่ะ
เจ้าก็บ่ได้ขึ้นอายไอ้เคียมจักหน่อยหนึ่งเด้อ
คอยเสียไปอายคอยเสียจักได้มัน
อิหยังไงเป็นนัวหรือเกลือนี่
เป็นโน่ได้
บ่
ไปใส่นะนัวนัว
เกลืออยู่หันค่ะเกลือนะ อย่าใส่ลายได้เป็นโน่นะคะ
เป็นนัวนัวแท้
พอแล้ว
อืมเออ
เป็นนัวนัว
คือสิบ่เขินคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเสียงอยู่ค่ะเพื่อนปานนี้
จนโบ่งนึงนะจุ๋ยซองโบ่ง
เฮ้ย ไปเบิ่งบักถั่วมาล้างไป
อยู่ใส่
อืม
ตู้ฮะ
เย็ดเนี่ย
กินครับนะกินกับแจ่ว
อืม
บักถั่วยังงึ้งมันจะคือกันแล้วมากินเลย
อืม อืม นั่นน่ะ
สีนามีแต่เป็นโน่นะมึง
ใส่เรียนไปนัวน่ะสามบ่วงเลย
โอ้ยเกลือนี่
อืม เราเฮ็ดกินเองนะพี่น้อง
อันคนคืนจะมีเสียงดังนะ
เออเฮาเชื่อแล้วว่าเจ้าบ่เขินน่ะค่ะเพื่อนปานนี้ <laughs> คนเขินบ่แม่นจังซั่นดอก
คนคืนบ่มีเสียงและอายและนะคืน
อันนี้ก็น้ำปลาตัวนี้
แบบ เออ แบบนี้บ่แม่นเขินแล้วแหละปากเลอะปากเลอะก็ยังบ่ซ้ำ
ลงเดี๋ยวมาจะตัวตัวเนี่ยเกินอย่างนี้
เออ ก็เดี๋ยวว่า เนาะบ่ได้เห็นกันแต่เฮิงก็เดี๋ยวมาก็สิบ่กล้าขึ้นรถซะแล้วคือกล้าขึ้นรถด้วยกันบ่ไปลัดเอาว่ะ
ยาบ่แม่นบ่ เออ
แสงสุรีคือบ่บอกให้ฉันไปรับเนาะว่าสิกล้าขึ้นรถมาเนาะ
คือพออยู่เฮ้ย มาเคลื่อนน่ะมาแก่แล้วเลือกเอาไว้ไป หาหน่อยหน่วยใหญ่
ไผสิจักหน่วยแก่หน่วยออก บ่เอาทั้งอันนั้นอันค่อยถามมานักซุยไปไสอีก แม่ซุยไปในบ้าน
มันช่วยไปในบ้านไม่ใช่ถ้าว่ามันช่วยไปเลื่อนมันจะทอน
เจ้าว่าจะขอออกไปเอาบ่ เขาก็ให้เขาก็ให้ไอ้เขียนหมดแล้วออกไปเอา
ตอนมึงอี เพื่อคืนเสียเดียวแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวสิไปเคินเสียกันเพราะว่าเสียงเจ้าขับที่มามันก็บ่เคินแล้วฉะนั้นน่ะ
คืนซะ เออก็บ่ออกมาแล้วบ่ดอนนี่
อืม
ดอน เพิ่นไปเฮ็ดอันนั้นเดียวแล้วอีละบ่ ก็ถาม
ถามมาอีกว่าแต่เมียก็เลย
บ่ว่ะย่าเลย
อืม
ย่าแล้วเพิ่นฮอด ไปบุญน้ำเดียวแล้วว่ะ
สรุปเป็นจังได๋บัดนี้รักกันเหมือนเดิมบ่ยายแสง
บ่จัก
เอ้า
อยู่น้ำเดียวนี่แหละอยู่ไปนะอยู่ได้แล้วก็อยู่อยู่บ่ได้แล้วก็ย่าโผสู้อย่ามาอีกคือเก่าก็มือแล้ว
เอ้า โย่
ไปอีบ่จักมาแล้วก็มือแล้วอยู่เว้นซะ
เอ้า แนวนั้นบ่ยายแสง
อ่ะยังเอาใหม่เฮ็ดคือเก่ามือแล้วทานได้อยู่
เมื่อเพาะเมื่อแล้ว
เออข้าวอีบัดนี้ก็60แล้วก็
60
เดี๋ยวนี้ก็30ล่ะ เออ ข้าวอีบัดนี้ก็60แล้วเห็นพวกบักอีอะดิ บ่มาเลย
ให้60มา
คอยนี่ 60ข้าวอีบัดนี้เจ้า30เขาเจ้าผู้ดี100
เพิ่น
ปีเลยอยู่หัน
<laughs> บ่ฮอดนะ100 ปีตายก่อน
เอออ่อน
เธอบ่ได้แม่อีสิมานำหลังบ่
ไผสิจักอยากไปไทยอีละวะ
เออได้บัตรแล้ว
ไม่มีบัตรละไปอีกล่ะ
ไปแล้ว
แต่สงกรานต์ที่
วิทย์สงกรานต์ละไปว่าสองสามคน
โอ้เรามีหมู่
เขาอีไส้เขาอีนั้น
โอ้คันมีหมู่แล้วสิไปซั้นน่ะ
เขาแต่วิทย์ว่ายังมาทางนี้แหละแล้วลานนั้น
มึงมากอกเนาะ
ค่ารถแพง ขันความอยู่พูละ4,000ละรถเมา เห็นอยู่พี่ละ6-7,000 7,000ดอนเขาเคยไป ก็เยอะไปอยู่ได้หนังสือเนี่ยไปน้ำขาว
ไปแล้วจะมีผัวแหละจะเอาผัวจะไปนำบ่
มีโบ่จักแล้ว
เอ้า มาอยู่บัดนี้ก็
ยามันบอกไป
มาอยู่บัดนี้ก็เป็นเรือนเป็นซานแล้วยายเอ้ยบัดนี้ ผัวเจะจบแล้วนะ
แต่พี่ก็ว่าเยอะไปแล้วแต่นะ
อืมก็ผัวจะอุดุสปูดสะเปาอยู่ค่ะ
กินจน
กินหยังก็มีแต่ย้านบ่อิ่มข้าวซองติ๊บก็บ่อิ่ม
อีไปมึงมาเคยอีเนี่ยมาถูกใหม่ เยอะอีก
เมื่อคืนบ่
เออเอามานุกตัวนี้มันเก้
มาดูจนกับกะกับกะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เป็นไง
จะได้จะสิพาเราไปเฮ็ดงานเออเราบ่ไปเด้อผัว
แปลว่าไปเฮ็ดเวียค่ะ
เฮ้ย
อยู่ไทยปุ๊
บ่
เพิ่นสิพาไปไทย
มันได้ทุกวัน
เพิ่นจะ
ไปเสียหญ้าสวนทุเรียนได้เออไปเอาไม่กี่ค่ะ
เอานี่จับได้ไหม
มันไปยืนส่องค่ะ
เฮ้ย
หนังมันเคยเลย
ผมไม่เลือกกินเลย
ไปแล้วเขาจะไปแต่โดนแล้ว
อืม
อันนั้น พอดีปีใหม่นี่แหละ เขาให้ลงวันที่เท่าไหร่17ต่อ บ้ามาก ปล่อยบ่มา
อืม
ถ่ายคลิปเลยนี่
คืนเนาะตกรถเนาะคืน
<laughs> เฮาก็คิดว่าญาติเจ้าเขินกันได้
คืนแล้วก็ตกปุ๊
เออ
คืนตายจังดีไปคืน
ซื่อๆอยู่บ่
ซื้อๆอยู่
ซ้อนรถมาเสย
อ้าวก็ล่มเดี๋ยวมาเนี่ยแหละ
อืม ผัวถามอยู่แนวใดบัดนี้
ถามยัง
บ่ได้ถามหยังเลย
ไม่ถามคนนี่แหละถาม แล้วก็ไปบุญว่าจนแจ้งมา
<laughs>
นะ มาแล้วก็ไปบุญ บอกคนข้างใน
อืม
ไปนะ
เจ้าก็ว่าผัวเจ้าหล่ออยู่ออกมาแต่คุก
เท่าล่ะ
ตาย
โอ้ย
โอ้ยยังกระทะ
ก็บอกกันได้ว่าเฒ่าบ่แห้งเลยว่ะ
อืม
เออ หัวงอกกันได้ว่ะ
อืม
บอกเทิงเลย
อืม
ยาน้องเงาะกันนายังนุ่มอยู่
เอาก็อยากได้ไปพวกเอาโลดก็บอกเลยเพ่ง
อืม
บอกบ่ได้ยินบ่บอกฮะ
เออมาเบิ่งก่อนยังเอา
ฮะ
<laughs> มาเบิ่งก่อนอย่างเอา
เบิ่งก่อนกระเท้าแห้งเอา
เป็นได้มาเห็นบัดนี้
กระเท้า
แล้วสิเป้าสิเอาผู้นี้หรือสิเอาผู้ใหม่บัดนี้
ผู้ใหม่ยังหาบ่เจอเนาะ
<laughs> จะรู้ว่าเอาบักเฒ่าว่าซั่น
เอาผู้เฒ่านี่แหละ
<laughs> โอ้หา7 ปีนะหาบ่เจอผู้ใหม่นะ
บ่มีเห็นมีเอาแล้ว
เออสรุปว่า
แม่เขาบ่เอาบ่
<laughs>
<laughs> ยักษ์แมนอยู่ เอาบ่เอาคนนี่ละ
เป็นได้บักเฒ่าว่าบัดนี้แม่นเขาบ่เอาบ่ว่าซั่น
เพื่อแก่เว้ย
แก่ยังมันอันนั้นดำอยู่
มันดำซื่อๆบ่ได้แก่
เออ
ผู้ไทยกับผู้ลาวเว้ากัน
ปล่อยไม่ปล่อยหมูเด้งหรอกเพราะว่าหมูเด้งดื้อเกินไป หอมแดงดื้อเกินไปหอมแดงออกไม่ได้นะ
ตะกี้ก็ค่อยก็ว่าไปน้ำขาวได้ พาเงินนะค่อยละ1,000ค่ารถยางไปลาว
นะ
อืมจะสิไปไทยนำเขานะ
เออ
อย่าไม่ได้นะ
โอ้มาตะพุกแล้วก็ยาได้
เพราะว่า
ก็เลยสิมาเบิ่งบักเฒ่า
เออก็เลยมาเบิ้ง
อยากตีคนอื่น
มาเบิ่งให้บักเฒ่าสิหล่อๆติ
ที่จับเอาเขาบักมี่แล้วไปน้ำ
ก็เลยเปลี่ยนใจบ่เปลี่ยนใจอยู่นำบักเฒ่าบ่นี่
เบิ่งก็
อู้ขนาดนี้แล้วบ่ได้เบิ่งดอก
เธอได้ไปไทยน้ำเขาอีเด้
นะไปถิ่มบักเฒ่าบ่ได้จังได๋บัดนี้ เฒ่าก็สิให้นำซะแหละ
หมวกกันน็อกกันชีวิต สี่คน
อย่างเขาลงมันปากรับปากแรงคนน่ะ
จัก
น้ำมันบ่ใส่รถก็เลยเบิด
น้ำมันตัวใดอีก
เอารถรุ่นนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สิมาสิเบิดไวแท้มื้อน่ะก็ไอ้เข็มก็ใส่แหละ
ไป 50,000
โห
กัปตัน
เบิดไวเหรอ
แซงกัปตันเรือ
ปีหนึ่ง
เบิ่งบ่เคียมกัปตันเรือเนาะ
ไปหัวม่วง ไปเบิ่งไก่ครับ
ไม่ใช่กัปตันเรือน้อย กัปตันน้อย
โอ้ จะมาคือแท้บัดนี้
กัปตันเรือ
โอ้
พออยู่ยาม เฮาเฮ็ดกินหมดพุงเฮาไว้ส่ำนี้เลยนี่
กินหยังก็ย้านแต่บ่อิ่มบ่เต็มเนาะ อยากโพดอยากหยังถึงว่าเป็นโตสองมื้อเบิดบ่จ้ะ บ่ใช่แสงผัวจ้ะนี่
ไอ้นี่
เจ้าสิพาไปด่วนเด้อกันนะ
ได้มาใส่เด้อ
ไปหารับจ้างรถกินหลายเดี๋ยวนี้
บ่พอกินนะ วันละ 200 ค่ำมาแบบเบิดซ้ำ
พอดีบ่ได้มาแต่ไทย พอดีบ่ได้มาแต่ไทย
เจ้าว่าสิไปเฮ็ดงานหยังจะไปหา
เสียหญ้าทุเรียนนะคะ
เสียหญ้า
โอ้ย เสียหญ้าทุเรียน
เอ้า ก็ไปด้วยคนนี้เป็นหมู่เขาแล้ว แต่เขาบ่เอา
เมียเพิ่นอยากไปเสียหญ้าทุเรียนบาดนี้
เอาอยู่ลาวมันบ่ได้เงินเนาะ อีดาจะพาเงินให้โตมาแล้วนี่เป็นหนี้มันแล้ว
ตัดขี้ได้เข้าไป
อยู่ไสอะนะ
นั่นอีเบ้ามันเอง
รอชมตอนกินพี่น้อง